แหม
เออทุกคนเจ็บเบอร์เบอร์ให้ทุกคนเบิ่งก่อน
โซดู
เบอร์ให้โซทุกคนเบิ่ง นี่ เห็นบ่
ความเก่ง
ถ้าว่าเจ้านั้นหา ก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องหวั่นไหวอย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องเสีย
ย่างขาซื้อเลยเนาะ
กราบสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เปิดคลิปไปมืดๆเนาะเพราะว่ามาหล่อบุญพาทุกคนมาหล่อบุญเนาะเออ เฮากับ ว่าสิถ่ายแต่เว้นพุ่นแหละแต่ว่าเฮาติดภารกิจนะ
แมน
ภารกิจไปหยอกล้อ
อยากล้อเล่นอะไร
นี่เป็นบริผลงาน
อ่าย่างกันนะทอดในเขตโชคอีก
อยู่นี่อีก
บ่เห็นดอก
เฮาก็สิยากประมาณนี้เนาะ เฮาก็สิยากประมาณ
<laughs> สั่งแหงอะไร
ใกล้ชอดบุญพอมาหยอกล้อเลย
คักเลย อยากล้อผัด
บอกจริงว่าสิว่าสิลงขี่วิบากมากับพ่อนะมาเบิ่งอันนี้ว่ะมาบ่ฮอดดาวซ้ำพอจน
ฮอต
จนหล่ออะไรก็จนกลับคืนแหละเฮายังบ่ฮอดเฮือนเออเฮายังบ่ฮอดบุญอยู่
ฮอตจะครึ่งสิ
กลับคืนซะว่ะ เลือดมันไหลแห้งทุกคนเลือดในตะตุ่มนี่ เดี๋ยวเฮาจะขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อคันคันมันสิบ่
เมื่อ จะถ่ายรูปไว้บ่
เฮาจะขึ้นภาพให้เบิ่งคันมันสิบ่ติดเหลืองเนาะ อ่ะตอนนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศบุญหน่อยนึง
เบาเจริญ
ถ่ายก็เฮ้ย
เบาคำโพง
ทำมากับสองสาวเนาะ
นี่ บรรยากาศบุญฮะ
กับเมีย
คือว่าสงสาร
เลย
สามสี่คน
สองสาวอื่นแล้วก็เมียเฮาคนหนึ่ง
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาติมาเบิ่งบรรยากาศเอ้า
อ่ะอ้าวว้าวว้าวว้าวยังไว้แล้วเจ็บขา
เฮาสิพา เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศบุญแต่ว่ายังบ่ฮอดบ่แม่นมื้อแท้ดอกมื้ออื่นกับมื้อ วันที่เก้าค่ะเอฟ
มือเนาะมือเปิดเนาะ
วันนี้วันที่สิบเก้า
มืออื่นเป็นวันเกิดป้าเด้อทุกคนวันที่สาว ค่อยๆย่างแน่
มื้อนี้วันที่สิบเก้าเฮามาเลาะ
กับประมาณนี้เนาะบุญบ้านเฮาเนาะทุกคน บ้านดงเห็นนะ เขาจะถ่ายไปเรียวๆเลยทุกคนโอ้ยอยากได้เสือเลย
เก่งเลยได้ซื้อไม่ซื้อให้ป่า
บลูเบอรี่เออมือนี่นี่บลูเบอรี่
ซื้อให้ป่าเลยเนาะ
เออ มันเกิดปลาเขาต้องซื้อว่าอะไรมาให้
เออแม่ละสามารถก็ เราหากระโต๊ะอะไร นิ่มได้ซื้อนี่ซื้อให้ป่าฮะ ได้ตัวงาม
บลูเบอรี่อะดิคาราบมาไอ้เก้า
เราไม่ได้ลงตลาดได้มืออื่นนี่ค่ะ
ทักทายอะไรกล่องอันนี้
เฮ้ยอายเอาในใดอีกเราบรินุ่ง
ยัง
สองแม่นี่ได้
ไป
อ่ะทักทายเนี่ยทักทายเนี่ย
สบายดี
น้องน้ำนินสบายดีไหม
มา
ยัง
เสย
หล่อบุญเด้อบัดนี้
ยังงง
อ่าน้องบิมน้องบิม
เออ
สบายดี เขาก็สิลืมเขาแหละ
สะ
มาแต่เวียงบ่
ไปเวียงปะ
สาวสาวเวียงจันทน์วะ
ไปจากมือเด้ จะผิดหนึ่ง
น้องนินมาเลาะบุญเนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิมาอั่นซื้อเกิบบ่
ซื้อเครื่อง
ซื้อได้อยู่บ่เกิบนี่
ไป
จักมันบ่เห็นทางเล็กสั่งเล็กหน่อยซัก
เด้นี่เบิ่งแถวนี้ บ่แล้วบ่เด็กน้อยเลยนี่
ก็ซื้อเครื่องผู้ใหญ่ไว้เอ๋เครื่องผู้ใหญ่
โอ๊ยซื้อให้ไผซื้อให้แม่ปะ
ไปเราเบิ่งหานี่ก่อนปะ
ซื้อให้เจ้าของนี่ได้จัง
เอองาม
โซไลกับห้านขายเครื่องเนาะโซไลเนาะทุกคนเนาะโซไลก็เป็นแบบห้านขายเครื่องเสื้อผ้านั่นนี่เดี๋ยวเราจะพาไปทุกพาทุกคนไปเบิ่งห้านข้องเป็ดอย่างแน่เนาะเออไปอ่าตอนนี้เลือกเกิบให้น้ำนินเนาะ
นี่เนาะ
น้ำนินเบิ่งได้ไหมเกิบนะบ่มักนะเบิ่งได้ไหมเกิบฮะ
ใครเนี่ยสามสิบพันมาได้บ่
ให้น้องเวียดมาขายเนาะทุกคน
เป้าชื่อมือแรกแหกมากับสามสิบแหละ
<laughs> อ่ามันก็ชื่อกระถึกนิดนึงเนาะทุกคนเนาะขอโทษขออภัยกุ้งไก่ทุกคนอย่างหล่อมันก็ต้องกินเนาะจากไม้หนึ่งไม้หนึ่งเขาก็ซื้ออาจับนะกินให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเขาจะย่างแบบเป๊ะๆเลยกัน
คนก็คนย่างคาเฟ่
คลิปนี้จะเป็นสื่อแบบว่าไอ้เป๊มาเลาะ
อ่ะนี่สุดอันนี้ฟุ้งฟิงแฮง
อืม
อ่าน้ำนินเด้เด่นอะเสือมีคอ เห็นปะเห็นบ่เสือมีคอทางใน
มาเว้ย
เออเห็นเห็นเห็นก็มาศึกษาเป็น
มีผู้สาวเอ้ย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 สองนิ้วอีก
เราจะพาทุกคนไปเบิ่งข้องเป็ดเนาะไป
อืมอ๋อยานก่อนเลย
อ่าทุกคนตอนนี้เรามาเบิ่งโซน
ของนั้น
ข้องเป็ดเนาะอืมอาริต้ามันเคยข้องได้เลยทางโม่ห้านเดียวกันบ่
หันเดียวหันเดียวไม่หันเดียว
แม่นจะบอกบอกไป
มื่อนี้ได้
ปีกายไหนปีกายนี่
เออได้โมเมนต์
ปีกายนี่อยู่โซนพุ่น
โมเมนต์โมเมนต์
เอออ่ะไม่บิม
เอามาคำได้แม่เขาได้สองโต
ของจากบาทนี่เออเออ
หาพันหาพวกเศร้าไหม
หัวเป็ดมันใหญ่หนึ่งหัวบ้วงน้อยๆหนึ่ง
ตาลักได้แต่ใบเสียใครสลัดได้
<laughs>
มันมีเหลี่ยมมันมีเหลี่ยมนะ
เออ
เจ้าลองย้อนในเบิ่งหาเขาบ่
ทุกคนมานี่ฮะจะมาลองฝีมือเขายังสัตว์ได้อยู่บ่
บาย
ผักกุ้งนมหนึ่งตอนได้นี่
เอาห้าพันเด้อ
ห้าพันแล้วไปซื้ออยู่อันมินิมาร์ทประมาณสิบห้า
แมนอืม
เขาไม่ได้กันสองเถื่อกันยังได้ขึ้นอยู่เลยอ้าวเนาะมันได้มันกำไรแล้วถ้าถึงอันสักสองเถื่อได้ตรงนั้นกำไรแล้วฮะ
มีบอแบบสัตว์บาทเดียวแล้วได้เลย
โอ้
ดอกเดียวแล้วแล้วเลยนะ
มันก็ มันก็เสี่ยงด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนจะสัตว์คุณเบิ่งเลย
อืมหัวมันปูไปแล้ว
แทงเจ้าก็เจ็บอยู่เด้อ
เออมา
มันจะพลาดลูกที่สามตลอดเพราะที่สอนทุกคนมามันจะพลาดลูกที่สามตลอด <laughs> เอาไว้บาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่ง
ป้า โอ้ยจะสั่ง มี เอาละบีบมาแล้วบัดนี้
จัดลิ้นซื่อๆนะ
เพิ่งจะชนะบีบวะ
มาเข้ามาแข่งกันนะ
แข่งกัน
ตอนนี้เขาจะแข่งกันกับบุมบิมเนาะทุกคนเนาะ เขาสัตว์ไปแล้วศิลปินเขาชาที่ทุกคนเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งว่าเทื่อที่สามมันจะพลาดเสมอ แก้หน่ายไหม
<laughs>
มา พร้อมบ่ ให้บุมบิมก่อนนะ
มีแต่หนักแม่นเนาะแน่
ดึกเอาสิ
อืม แน่
โอ้เรียงกันเลย
หายไปมาได้นี่ <laughs> อาย อายวะ
เอาบ่ยอมเอาบ่ยอมเสียเปรียบเลย
อายวะ มันในผู้เสียนี่
ทำไมนี่มา เอาจะมาแก้โตทุกคน
งอยฮะ
บอกเลย
แน่ โอ้ช่วยให้เรานะฮะ
ได้ยังได้หาพันค่ะ
พอ
เสียสิพันละล่ะ
พอ
เอาอยู่นะเสียเปรียบแหละ
ไม่
<laughs> หามือเราจะมาแก้โตนะทุกคนเนาะมื่อนี้ถือเงินมาบ่หลาย
อ่า อืม
ตัดไปจากแสนหนึ่งก็ได้
โอ้ยครับบุมบิม
เพราะมันเป็นน้ำเจ็บขานะ มันเป็นน้ำเจ็บขาเนี่ยทุกคนเขาเลยแบบ
จับจับ เดี๋ยวเงินนี่
เขาเลยแบบโมเมนต์
ได้เรื่องเนาะ
ช่างอันนั้นน้ำตาลน่ะ
พร้อม
เอาพิมพ์เครื่องน้ำตาลนี่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา บูบิมนี่ป้าโหดเกิน ฮันบอกเลยอย่าย่อง อ่ะ อ่ะเป็นน้ำลูกนะบาท อ่า
สี่เก้า
สี่พันหนึ่ง สี่พันกีบนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขาจากสัตว์ลิ้นซื่อๆนะมันจากสัตว์จากได้ยังดอก คันคอเป็นสัตว์ลิ้นกับเพิ่นกับบ่ให้เด้ขามักปุ้งซะไปเนี่ย ครบไปดิ
เพียงที่พันเลยเลยอันนี้ที่หาได้อีกเนาะ
สิบพัน เออยังคุ้มอยู่
หาพัน
ไปไปต่อทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เราตัดภาพมาตอนเออมาที่ อ่าโซนขายเสือเนาะเพราะว่าจะซื้อเสือเป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าป๋ามืออื่นเนาะเออ เพราะว่ามันมีตัวงามแล้วตัวถึกใจอยู่ทุกคนเนาะ
ซื้อส่งให้เราปะ
โอ้แล้วบนงส่งไปเนี่ย
ซื้อให้ผัว อืมซื้อให้อัน
เออเสื้อผัวบ่
แทนเก้าสิบห้ามาซาลาอะไรเลยค่ะ
อืม
<laughs> นี่เสื้อเป็นงามทุกคนเนาะเอาเสื้อปลา
ซาลาอะไรเขาได้เกาะ
นี่แหละตัวนี้ ไว้เบิ่งหันมันสมเอาเป็นย่างเสยมันจะทำสบายไว้รุ่น
บ่แล้วนุ้งนี่นี่สีดำนี่แล้วนุ่งรถนี่
เรามีแต่คือแบบมึงเคยเห็นเราหนุ่ม
บ่ได้มี เราบ่เคยมีบลูเบอร์รี่
บ่มีบูเบอรี่แต่มัน การที่ซื้อสามเดือนมาบ่ได้
โอ้เรามักอยู่สีดำ อ่าแล้วแต่เมียเขาดอก
จะมักหรือยังบ้างมันคนหาเท่าไหร่
สิถามไปเบิ่งห้างแม่สมเอ้า
อยู่ในกระเบื้องไม่ซ้อมกระเบื้องซื้อสองบอลเลย
จะได้ซื้ออยู่นี่แล้วก็แล้วเฮ้ยมันก็ไปเบิ่งห้าง
เบอร์ยังไงนี่
สุดท้ายก็บ่ซื้อทุกคนเลย
บ่ได้
ไปถามเขาหักบ่ซื้อ
มันไง ห่วย
ข่อยบอกให้เจ้าไปซื้อ โอ้เจ็บตีนทุกคนเลย ย่างไปเปเป เตะไปเตะไป บ่ฮู้ว่าเป็นบาปหรือเป็นหยังเนาะ บาปหรือเป็นบุญกุศลหยังบ่ฮู้
ไปเก็บมาเมีย
โอ้ยก็ห้องบ่ห้องหาเมียช่องหาไผเนาะทุกคน อ่ะทุกคนตัดภาพพุ่นละเฮาก็สิกลับแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิปิดคลิปแล้วทุกคนเนาะ
เออเอาเหรอ
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะมากินยา อ่ะป้อนยาเขาหน่อยเฮ้ย นี่ เออทุกคนเจ็บเบอร์ให้ทุกคนเบิ่งก่อน
โซดู
เบอร์ให้โซทุกคนเบิ่ง นี่ เห็นบ่
ความเก่ง ความเก่งของเพิ่น
นี่เอาใช่ทุกคนเบิ่งเด้อส่งนี่ เป็นตะเงิด
สลิป
เป็นตะเงิดแห้งนี่นี่
สลิปให้เบิ่งเขา
เบิ่งเด้อส่งนี่เด้อนี่ล่มมาก้นก้นลงเนี่ยส่งบ่เป็นหยังนี่ทุกคนเด้ออันนี้มันเปื้อนขี้ฝุ่นซื่อๆเด้อ ส่งนี่บ่เป็นหยัง
เพราะว่า
บัด บัดบัดสลิป อ่ะให้ทุกคนเบิ่งเท่านี้แหละ นี่
อย่างคือว่า
ขาดเป็นป่องส่งคนบ่เป็นหยังสลิปผัดขาดมันเป็นหยังวะ
โอ้ ไอ้นะก็อีเดินเจ้าไม่เห็นสลิป เห็นสลิปแล้วยังหัว
อ่าทุกคนขอกินยาก่อนเลยนะยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบ โอ้ยจะเป็นศาสตร์เนาะ เอาบอกกับ เอฟ ซี ได้ไหม
อันมีนากะ อีตนอยากหายเพราะแบบว่าเออคือประมาทหะนะเวลาเพิ่นไปขับรถเพิ่นไปยกล้อโซเก่งโซเก่งอีก โซเก่าสิซะเนาะ
บอกบ่ถูก
อืม ไปเพิ่นมันตียังเงินต้มป่าไปแล้วซ้ำ เฮ้ยเอานี่ก็แปลกใหญ่คือมาไวแท้ เพิ่นยกล้อเพิ่นได้เขารถล้ม
จะมาส่งเดี๋ยวส่งสอบ
แต่อีกก็ แต่อีกก็บ่ได้เสื้อ บ่ได้เสื้อเพิ่นรถล้ม คือเพิ่นเว้าหยอกว่าเพิ่นเว้าลิ้นเพิ่นบอกเอากระดาษ
ก็มันบ่ได้เจ็บนะทุกคน
เพิ่นบอกว่าเอากระดาษทิชชู่มาให้เพิ่นแหน่ แต่แม่นตี้ให้ทวิตเพิ่นว่าคิดว่าเพิ่นหาแปลงรถแล้วแบบเซ็กรถเพิ่นสิลงอันอันนั้นหั้นนะ คิดว่าเพิ่นสิไปหาเส้นลอกสลีนได้เส้นเลือด
เลือดครับทุกคนมันอยู่ใน
เส้นเลือดเลย
อันน่ะตะตุ่มเฮาอะนะเฮาบ่ได้ใส่เกิบมันเซฟตี้อะนะ
นี่มันเป็น
เวลาเฮายกแล้วตะตุ่มเฮามันทูหนทางอะนะ
อืม
แล้วบัดนี้คือสิแม่นมันบาดหินเลือดมันไหลแฮง จนเตะเบิดเกิบอะ เฮาก็เลยเลยแบบว่าโอ้บ่ไปต่อแล้วให้ป๊าไปก่อนป๊าบ่ฮู้ซ้ำว่าเลือดเฮาไหลแฮงเราก็ไปก่อนเฮาก็โง่กลับมาเฮือนตำประตูหัวเข้ามาอีก
อันนี้สลอ
มันไขซ่าพอดี
ไปเลยแล้วล่ะ
มาเฮือนจอดรถแล้วเอิ้นหาเมียเฮ้ย เอาทิชชู่ให้แน่มาเช็ดอันนี้เฮ้ย <laughs> อย่าเมียให้
คิดได้สลีน
คือในหัวเลยเชกูถึกด่าแท้ๆว่ะ เจ็บก็เจ็บสิมาถึกด่าอีก
ได้ด่าบ่ล่ะ
ใครแต่เมียเฮาใจดีหั้นนะ เพิ่นก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่ให้ยาให้
ผัวผัวเจ็บเพิ่นมีน้ำตาเต็มคุ้ม
มื้ออื่นหันเป็นวันเกิดพ่อเฮาเนาะมื้อนี้เฮาก็มาช่วยซะโอ้ย บ่เป็นช่วยดอกความประมาทของตัวเองอะแหละเนาะมือใส่สุดเต็มสุดขี่หาบ่เป็นหยัง
เฮ้ยสุดเคยงามเนาะ
บัดมือกันอยากขี่ลิ้นซื่อๆบัด
ขาดเวลา
ปวกโอ้ยบ่ได้ปวกดอกอื้อเจือก แบบว่า เวลาเขายกขึ้นแล้วมันแบบเขาแตะเบรกหลังบ่ทันนะทุกคนเพราะว่าเกิบที่เขาใส่มันน้อยมัน มันสิเหยียบไปแล้วมันวืดหั้นนะ เพราะว่าคันเกิบของมันเองแล้วมันจะใหญ่นะทุกคนมันจะใหญ่แล้วเหยียบไปแล้วมันก็ถือเบรกฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจะจบไปเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะมาเล่าประสบการณ์ทุกคนฟังแล้วก็พาทุกคนเลาะบุญเนาะเอออันนี้คือห้องนอนเราเองเนาะบ่ได้รู้ละมาหาหยังดอก ก้นก็เจ็บเลยทุกคนโอ้ ออกฮ้อนว่าๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้แหละฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง ALUN MT เนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวน้องสาวเขาก็มาเออมามื้อนี้แหละแต่มื้ออื่นก็จักสิมีไผมาเนี่ยเขาก็สิถ่ายปนๆเข้าไปหั่นแหละ เพราะว่าเขาก็บ่ได้เจอกันโดนแล้ว อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เขาก็สิ จบไปเพียงเท่านี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วย
ต้องคือดำเลย
โอ้ย